สวัสดีค่ะทุกคน เรียกได้ว่าน่าติดตามสุดๆนะคะ กับ stage ต่อไปที่จะมาถึงในวันพฤหัสนี้นะคะ ของรายการ ยู ซี ยู Season สาม เพราะ stage นี้เนี่ยเด็กฝึกต้อง battle กัน โดยเพลงที่ใช้ในการ battle เนี่ยคือเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่ เพื่อพวกเขาโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยแอดมินจะพาไปส่องความปังของเด็กฝึกแต่ละคนนะคะ ที่เขาได้เปลี่ยนสีผมและเรียกได้ว่าเปลี่ยนลุคกันเลยทีเดียว และหนุ่มคนแรกนะคะ คือหยางฮ่าวหมิง ชายหนุ่มสุดหล่อนะคะ ที่เรียกได้ว่าตั้งแต่เพลง Stop Sugar เนี่ยได้ on air ไปนะทำให้เขาตกแฟนคลับเพิ่มขึ้นได้มากมายเลยนะคะ ในความมีเสน่ห์ของเขา และในครั้งนี้เนี่ยฮ่าวหมิงเปลี่ยนสีผมนะคะ และเรียกได้ว่าเปลี่ยนลุคไปเลยละจ้ากับผมสีใหม่ของเขานะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเขาดูโดดเด่นมากๆเลยและยิ่งไปกว่านั้นนะฮ่าวหมิงเนี่ยหล่อมากๆด้วย ซึ่งแอดมินคิดว่าลุคนี้เนี่ยอย่างฮ่าวหมิงอะดีงามจริงๆเลยนะคะ และตามมาด้วยหนุ่มแรปเปอร์ที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์อย่างสือชีนะคะ เรียกได้ว่าสือชีเปลี่ยนสีผมโทนสว่างแบบนี้เนี่ยทำให้ดูแปลกตาไปเลยทีเดียว และในการ on stage ครั้งนี้เนี่ยถ้าดูจากตัวอย่างตอนต่อไปนะ สือชีร้องไห้ด้วยนะทุกคน แล้วก็พี่เหลียงเซินเนี่ยเข้ามาปลอบสือชีด้วย ซึ่งแอดมินก็ไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสือชีบ้างอะนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเลยทีเดียวนะ และหนุ่มหล่อคนต่อมานะคะ หนุ่มหล่อมากความสามารถแล้วก็มีความพยายามสุดๆ ที่สำคัญน่ารักมากๆ อย่างเหลียนหวยเหวยหรือว่าเสี่ยวเหลียนนะนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเสี่ยวเหลียนของเราได้ทำการเปลี่ยนสีผม ซึ่งแอดมินคิดว่าเข้ากับเสี่ยวเหลียนมากเลยนะคะ และคนต่อมาที่จะไม่พูดถึงคงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือหนุ่มหล่อน่ารักอย่างซุนอีหางซึ่งการประกาศผลผู้เข้าแข่งขันรอบที่ผ่านมาเนี่ยซุนอีหางเขาอยู่อันดับสามนะคะ ซึ่งก็เป็นไปอย่างที่เขาตั้งใจไว้นะ และกับสีผมสีนี้ของเสี่ยวหางนะคะ เรียกได้ว่าทำให้เสี่ยวหางของเราเนี่ยหล่อมากๆ และมีคอมเมนต์มากมายนะที่พูดถึงสีผมของเขาว่าเป็นสีที่เข้ากับเสี่ยวหางมากจริงๆสำหรับหนุ่มคนต่อมานะคะ แอดมินไม่พูดถึงคงไม่ได้นะ กับหนุ่มน้อยที่สูงมากๆอย่างน้องนีโมนะ แล้วเรียกได้ว่าครั้งนี้น้องนีโมของเราเนี่ยเปลี่ยนสีผมซึ่งเข้ากับตัวเองมากๆเลย แอดมินคิดว่าการเปลี่ยนลุคในครั้งนี้ของน้องนีโมเนี่ยเรียกได้ว่าน้องนีโมได้สลัดคราบหนุ่มน้อยวัยใสไปเลยนะคะ และแอดมินคิดว่าลุคนี้ของน้องนีโมเนี่ยหล่อเข้มแล้วก็สะกดใจมากๆเลยละจ้า และหนุ่มหล่ออีกคนนะคะก็คือหนุ่มหล่ออย่างเฉินอี้เกิง ซึ่งแอดมินอยากจะบอกว่าคือ week หลังๆในเฉินอี้เกิงเนี่ยเขามีความโดดเด่นมากๆเลยนะคะ และบวกกับการเต้นที่เก่งมากๆของเขาด้วยนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนสีผมนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าหล่อมากๆแล้วก็ดูดีมากๆเลยล่ะค่ะ และหนุ่มหล่อคนต่อมานะคะ ก็คือหนุ่มหล่ออย่างหลัวอีโจนะ ซึ่งได้เปลี่ยนสีผมนะคะ แต่เรียกได้ว่าแอดมินนะหารูปหนุ่มหล่อคนนี้ตอนที่เปลี่ยนสีผมแล้ว แล้วก็เห็นหน้าเต็มๆเนี่ยยากมากจริงๆนะคะ เพราะว่าหนุ่มหล่ออย่างหลัวอีโจเนี่ยใส่แมสตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ จนแอดมินเนี่ยไม่สามารถหารูปเขาได้นะคะ ตอนถอดแมสกับสีผมสุดสว่างได้จริงๆ แต่ถึงแม้ว่าจะมีแมสนะ แต่แอดมินเชื่อว่าความหล่อของหลัวอีโจเนี่ยทะลุแมสออกมาให้เห็นกันเลยทีเดียวนะคะ และตามมาด้วยอีกหนึ่งหนุ่มสุดเท่นะคะ สายแรปเปอร์อย่างเฉินจิ้นหาว ซึ่งจริงๆเฉินจิ้นหาวเนี่ยตอนแรกเขาจะคลุมผมตลอดเวลาเลยนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าทำให้แฟนคลับเนี่ยลุ้นตลอดเลยว่าจิ้นหาวเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีผม หรือเขาจะตัดผมหรือว่าเขาจะทำผมทรงอะไรนะคะ และสุดท้ายเราก็ได้เห็นเฉินจิ้นหาวในลุคนี้นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าแปลกตามากๆ และหนุ่มหล่อคนสุดท้ายนะคะ ที่แอดมินอยากจะพูดถึงก็คือน้องโทนี่นะคะ และเรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยลุ้นสุดๆนะกับผมทรงใหม่หรือว่าสีผมทรงใหม่ของน้องโทนี่ เพราะน้องโทนี่เนี่ยเขาจะปิดผมตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยในการเดินออกมาข้างนอกอะนะคะ และเมื่อเปิดให้เห็นผมสีใหม่ของน้องโทนี่ เรียกได้ว่าลุคนี้ของน้องโทนี่เนี่ยหล่อสะกดใจมากๆนะคะ กับผมสีบรอนซ์และยิ่งไปกว่านั้นนะคะทำให้ใบหน้าของน้องโทนี่เนี่ยเขาโดดเด่นขึ้นมามากๆเลย และยิ่งเวลาที่น้องโทนี่เนี่ยใส่คอนแทคเลนส์สีนะคะ เรียกได้ว่ามีความเป็นชาวตะวันตกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ และเรียกได้ว่าการเปลี่ยนสีผมนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนลุคของเด็กฝึกเนี่ยช่างเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจ แล้วก็น่าติดตามมากๆเลยนะคะสำหรับรายการ Youth With You Season สาม นะคะ เรียกได้ว่าเข้มข้นมาทุกขณะแล้วนะคะ แล้วรักใครเชียร์ใครก็ร่วมโหวตให้พวกเขาได้เดบิวต์นะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ